แสนนากามิ้วส์อรภัสญาศิลปิน จี เอ็ม เอ็ม Music ร่วมมอบความสุขให้น้องๆเยาวชน จี เอ็ม เอ็ม Grammy จับมือกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ร่วมมอบความสุขผ่านเสียงเพลงสู่น้องๆในโครงการต่อกล้าตามฝัน แสนนากาและมิ้วส์อรภัสญาสุขใสศิลปิน จี เอ็ม เอ็ม Music ร่วมมอบความสุขให้น้องๆเยาวชนผ่านเสียงเพลงในกิจกรรม อบรมเชิงปฏิบัติการยกระดับขีดความสามารถและฝึกฝนทักษะดนตรี ภายใต้โครงการต่อกล้าตามฝันจัดโดยกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ร่วมกับคณะดนตรีมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูและพัฒนาพฤตินิสัยให้เด็กและเยาวชน โดยใช้ดนตรีเป็นส่วนส่งเสริมในการบำบัดจิตใจเด็กและเยาวชนให้สามารถผ่อนคลายความกังวลและความเครียด รวมทั้งช่วยเสริมสร้างแรงบันดาลใจที่ดีและพัฒนาความรู้ทักษะทางด้านดนตรีให้กับเด็กและเยาวชน สามารถนำความรู้ทางด้านดนตรีมาประกอบอาชีพ ในอนาคตโดยในงานนี้แสนนากาและมิ้วส์อรภัสญาศิลปิน จี เอ็ม เอ็ม Music ได้ร่วมร้องเพลงมอบความสุขรวมทั้งสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ เยาวชนที่มีความฝันและความสนใจในด้านดนตรี ได้ลงมือทำตามความฝันของตัวเอง ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสนุกสนาน แสนนากาเปิดเผยว่า ดีใจครับที่วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมดีๆ ช่วยสร้างฝันสานต่อโอกาสให้กับเด็กและเยาวชนถือเป็นกิจกรรมที่มีคุณค่ามากๆ ช่วยให้ผู้ใหญ่อย่างเรา ได้ตระหนักถึงการให้โอกาสซึ่งเป็นสิ่งสำคัญของเด็กและเยาวชนครับ ขอให้น้องๆที่มีใจรักดนตรีหรือมีความฝันไม่ว่าจะอยากเป็นอะไร ขอให้เดินตาม ความฝันของตัวเองแม้ระหว่างทางนั้นอาจจะไม่ง่ายดาย แต่เชื่อเถอะครับว่าต้องมีวันที่สำเร็จรอเราอยู่ข้างหน้า ขอให้ทุกคนตั้งใจฝึกฝนและทำให้เต็มที่ที่สุดครับ มิวส์อรภัสญาเปิดเผยว่า ขอขอบคุณกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนค่ะ ที่ให้โอกาสมิวส์ได้มาร่วมมอบความสุขและรอยยิ้มให้กับน้องๆในโครงการต่อกล้าตามฝัน ดีใจและอิ่มเอมใจมากค่ะ ที่ได้เห็นน้องๆสนุกไปกับเสียงเพลงและดนตรี พอได้ฟังน้องๆร้องเพลงและเล่นดนตรีแล้วต้องขอชื่นชมว่าน้องๆทุกคนเก่งและมีสามารถมากมิวส์เชื่อว่าความรักในเสียงดนตรีจะสร้างพลังที่ดีให้น้องๆได้ก้าวเดินตามความฝันและเป็นศิลปินที่มีความสามารถในอนาคตได้แน่นอนค่ะ